อันยอง สวัสดีเด้อจ้า ช่วงนี้ที่เกาหลีฝนตกบ่อยมากๆเลยทำให้พี่โบขี้เกียจทำกับข้าวป้าก็เลยชวนกันออกมาหาข้าวกินข้างนอกนี้พากันเดินไม่ได้นั่งรถบัสร้านอยู่ไม่ไกลจากห้องพี่โบมากร้านชื่อว่ากัมนามูจิมคีซาชิกทังมีป้ายเขียนไว้ว่าเปิด
ทำ โอ วันนี้ ร้าน ร้าน คี มี
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเซเว่นอีเลฟเว่นเลย
เปิดปัน
ร้านนี้พี่โบกับลุงอบมากินกันบ่อย
ป้า
เพราะว่าอยู่ใกล้
อา
อาหารก็อร่อย แล้วก็ราคาไม่แพงมาก
โต๊ะที่นั่งข้างๆน่ารักมากเลย
เป็นคุณตากับคุณยายนั่งกินข้าวกันกระหนุ่งกระหนิงเชียวไม่กล้าถ่ายกลัวเขาว่าเอา
มา พี่เดียว
นั่งรอได้สักครู่อาหารก็มาแล้วค่ะ
ลุงค่ะ
ป้าก็จัดการให้เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นช้อนเป็นตะเกียบให้หมดทุกอย่าง
เดิม เทียบ
น่ารักเหมือนเดิม ขอให้น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะอาหารเซตนี้ราคา
อา
สองหมื่นสองพันวอนเงินไทยก็ประมาณ
ถ้าคิดเป็น
ห้าร้อยแปดสิบหกบาทว่าคุ้มเลยนะคะ
ถือว่า
ได้ทั้งปลาทั้งหมูสามชั้นไข่สองฟอง
ชั้น บะหมี่
แล้วก็เครื่องเคียงต่างผักดองกิมแกงกิมจิสารพัดเลย
ต่าง จิ ส
โอป้าชอบกินถั่วงอกดองมากสิ่งแรกที่ตักเข้าปากก็เป็นถั่วงอกดองพี่โบคำแรกก็จัดหมูสามชั้นเลย
สิ่ง ส่วน
พี่โบเอาคำศัพท์ภาษาเกาหลีมาฝากตึงงอ
โค
ปาซาบะ เทจิ หมู คิมจิ ผักกิมจิ เครัน ไข่ ลามยอน บะหมี่ คงนามุล ถั่วงอก ผับ ข้าว มาเนล กระเทียม เป็นคำศัพท์ง่ายๆที่พี่โบเจอทุกวัน แต่บางครั้งก็นึกไม่ออกนะ
แต่
มันสับสนกับภาษาไทยกระแดะนะ
พี่โบไม่ได้
แต่ว่าเอาจริงๆแล้วภาษามันชนกันมั่วไปหมดเลยทางไม่ค่อยจะเวลาจะกินแล้วก็เอาผักสลัดมาแล้วก็เอาหมูเอาปลาวางข้างบนม้ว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 นเข้าปากไปเลยมาดู
ผัก ยังจับ ถูก แล้วก็บน นี่
professional ลุงโอปป้าใช้ตะเกียบแยกก้างออกจากเนื้อปลาพี่โบทำก็ใช้มือแกะละค่ะ
ใช้ ทา
แต่ว่าคนเต็มร้านเลยเกรงใจให้โอป้าเป็นคนแยกก้างออกจากเนื้อให้ดีกว่า
แต่ ให้เขา
ได้มาแล้ว นี่แล้วจะให้ดูเขามีป้ายบอกน่ารักให้เราไปตักน้ำด้วยตัวเอง
ให้เราเชียว
เพราะว่าค่าน้ำกับค่าอาหารรวมอยู่ด้วยกันแล้ว
เอง
ร้านนี้นอกจากอาหารอร่อยแล้วยังมีทีเด็ดด้วย แจกขนมฟรีเจ้าค่ะ ไอเดียเขาน่ารักเชียวเป็นแก้วไว้ให้ตักขนม
เขาผูก ตัก
ละหนึ่งอิ่ม <laughs> น่ารักเชียวตะมุตะมิเขารู้ได้ยังไงเนี่ยว่าเราจะตักเลยดักทางเราไว้ทำกระปุกไว้กระปุกนิดเดียวป้าไปกินต่อแล้วมีกิจกรรมอื่นจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะจึงเงมาไนโอบ๊ายบาย
มา เยอะ พี่โบกับโอ ไว้ นะ